สวัสดีค่ะนี่ค่ะวันนี้ก็พาชม กิจวัตรประจำวันของฝรั่งบ้านสวนเช่นเคยค่ะ จอมพรวนดินค่ะฝรั่งบ้านสวนนี่ พรวนดินตั้งแต่ <laughs> รอบขอบสวนทั้งหมดเลยค่ะนี่ดู นี่ค่ะหญ้าเต็มเลย โอน้ำมูฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
<laughs> ดูเหงื่อสิคะ ร้อนมากๆเหมือนอาบน้ำเลย นี่ค่ะ แดดแรงค่ะ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศร้อน Summer in Thailand ฤดูร้อนที่ประเทศไทย
อากาศร้อน
ทุกเดือน
ค่ะ แต่เมื่อวานมีฝนตกไหมคะ
เมื่อวานนี้ฝนตก30 นาทีครับ
อ๋อฝนตกเยอะ
บ่ายโมงครึ่ง ถึงบ่ายสอง
อือฮึโอเคค่ะ ฝนตกค่ะแล้วนี่ค่ะก็กิจวัตรประจำวันเช่นเคยค่ะ พรวนดิน เช่นเคยค่ะแล้วก็พามาชมต้น มะม่วงค่ะดูนะคะนี่ต้นยอดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ไล่ลงมาค่ะโคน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  แล้วก็ จะเอค่ะน้องสุกค่ะ สุกคาโคนเลยค่ะ <laughs> น่ารักสุดๆเนี่ยค่ะ สุกคาโคนจริงๆค่ะไม่ได้โกหกนี่ค่ะหลักฐาน นี่ค่ะ โคนเขาอยู่ที่นี่แล้วลูกเขาก็อยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะเขาก็สุกตรงนี้เลย แล้วก็นี่ค่ะ ไล่ขึ้นไป ความสูงเขาก็ประมาณ 1.50 เมตรได้มั้งคะมี3ลูกค่ะผลนี้ต้นนี้ค่ะ มี3ลูกค่ะ2ลูกนี้ยังไม่สุกนะคะแต่ลูกนี้สุกแล้วเย้น่ารักที่สุด ขออนุญาตเก็บเลยนะคะ ตุ๊บอ่ะอู้นี่ไงคะได้แล้ว ว้าวสวยงามมากเลย นี่ค่ะมะม่วงเขียวเสวยนะคะ นี่ค่ะ วันน้ำมูขามะม่วงเราสุกแล้วค่ะ นี่ สุกแล้วค่ะ
ว้าว
น้องสุกแล้วสุกคาโคนเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ พาชมต้นนี้ด้วยเหมือนกัน นี่ค่ะต้นนี้ก็เล็กๆค่ะ วันนี้พาชมมะม่วงนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะสุกคาโคนเช่นกันค่ะนี่ ต้นนี้มีประมาณ5ลูกค่ะนี่ ใกล้จะสุกแล้วค่ะนี่ค่ะน้องจะสุกแล้วค่ะ ว้าวสุดยอดค่ะ น่ารักสุดๆธรรมชาติด้วยค่ะบ้านสวนเรา ปลูก พืชผักเกษตรผสมผสานเอาไว้รับประทานก็ได้ทานค่ะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เขียวเสวยเช่นกันค่ะ นี่3ลูกอยู่ด้วยกันค่ะต้นนี้ก็ เตี้ยๆเช่นกันค่ะนี่ ประมาณนี้นะคะ1.50 เมตร ประมาณนั้นแหละค่ะ1.40 เมตร นี่ต้นนี้ได้6ลูกนะคะตรงนี้3ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ เช่นกันค่ะนี่ค่ะ น้องสุกคาโคนเช่นกันนี่ ทุกต้นค่ะบ้านสวนทรงรัก น่ารักที่สุดมะม่วงสุกคาโคน ก็นางเอกของเขาก็อยู่แถวนี้ค่ะนี่ค่ะ ขี้วัวค่ะ <laughs> นี่ค่ะโอ้โหสุกคาโคนจริงๆค่ะนี่ สุกคาโคนสุกคาต้นนี่ค่ะน้องสุกแล้วเป็นสีทองค่ะอันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะคะนี่ค่ะ ว้าวน่ารักสุดๆว้าวสวยค่ะ เดี๋ยวลวกต้นนี้ก็ขอเก็บด้วยนะคะลูกนี้ นี่ค่ะได้2ลูกแล้ว นี่ค่ะสุกคาโคนจริงๆ ค่ะ แล้วก็จะพาไปชม ตรงนี้อีกหนึ่ง ต้นอยู่ใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะอยู่รอบขอบบ้านเลยค่ะช่วงนี้ ต้นมะม่วง อยู่รอบขอบบ้านเรา นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ นี่ค่ะต้นก็ประมาณนี้ค่ะ ตุ๊บนี่ค่ะ ดอกไม้สีทองเช่นกันค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะคะ เดี๋ยวขอวาง สองลูกนี้ก่อนนะคะ เอาละนั่นแหละวางก่อน นี่ค่ะ นี่ โอ้โห สุดยอดน่ารักค่ะ น้องกำลังจะสุกแล้วค่ะนี่ค่ะแดงแล้วตูด แดงแล้วค่ะ ว้าว ต้นนี้ก็นี่ค่ะ โอ้โหนี่ค่ะ สุดยอดค่ะน้องแดงแล้วค่ะตูดแดงแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ว้าว น้ำดอกไม้สีทองค่ะนี่ อันนี้สุกแล้วค่ะนี่เหลืองแล้วค่ะ ว้าวไม่ได้ดูตั้งนาน สุกแล้วค่ะสุดยอดมากเลย นี่ค่ะ โอ้โห ต้นนี้มีประมาณ8ลูกค่ะ โอ้ยสวยมากค่ะนี่ เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะคะ ว้าว น่ารักสุดๆนี่ค่ะสวยค่ะ อันนี้ก็ขอเก็บด้วยนะคะ โอ้ยเก็บลำบากโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บ สวยจริงๆค่ะ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้ม โอเคค่ะแล้วก็ พาไปชมอีกต้นหนึ่งค่ะ วันนี้พาชมผลผลิต ของบ้านสวนนะคะ ดอกมะม่วงล้วนๆเลยค่ะ พาชมมะม่วงค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ ใหญ่มากค่ะนี่ แก่แล้วค่ะ แต่ยังไม่สุกนะคะนี่ ว้าวนี่ค่ะสวยค่ะ สวยมากๆค่ะนี่ นี่ลูกนี้อย่างใหญ่ค่ะ อุบ โอ้โห อาจจะไม่ถนัดไม่ชัดนะคะเพราะว่า ดวงอาทิตย์นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะลูกนี้ก็ใหญ่มากเลยอยู่กับพื้นนี่ค่ะ นี่ค่ะต้นลูกนี้ใหญ่มาก นี่ค่ะอยู่ตรงพื้นนี่ค่ะโคนของเขาอยู่ตรงนี้ลูกเขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็นู่นค่ะ ดกเหมือนกันค่ะนี่ค่ะตรงนี้ก็มี นี่ค่ะ โอ้โห สวยค่ะน่ะ บนนั้นก็มีค่ะ โอ้โห นี่ต้นนี้ก็เช่นกัน ต้นนี้ดกมากค่ะ อันนี้เขาเรียกโชคอนันต์ นี่ค่ะเป็นพวงค่ะ สุดยอดเลยบ้านสวนหลังน้อย มีอาหารการกินเยอะแยะเลยค่ะนี่ โอ้ยลูกๆหลานๆ พี่น้องมาทานได้นะคะโอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากค่ะ ออร์แกนิก 1,000,000%เลยค่ะ 1,000% 1,000,000% นี่ค่ะโอ้โหดกมากค่ะ มุดเลยค่ะนี่ นี่ค่ะโอ้โห สวยค่ะ ว้าวโชคอนันต์นะคะ รอให้แก่โชคอนันต์นี่เขาดีมากเลยค่ะเปรี้ยวก็ทานดีสุกก็อร่อยมากนี่ค่ะ โอ้โหดูตรงนี้สิคะสี่ลูกอยู่ด้วยกัน นี่ค่ะ เขาจะอยู่เป็นพุ่มเป็นพวงเนี่ยค่ะ น้องอยู่เป็นพุ่มเป็นพวงจริงๆค่ะ ดกค่ะ โอ้โหสุดยอดค่ะ บ้านสวนหลังน้อย มี พืชผักเกษตรน่ารับประทานจริงๆนี่ค่ะใหญ่มากนี่ค่ะ อันนี้เขาเรียก เขียวใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นเขียวใหญ่นะคะนี่ค่ะ ตอนที่เราซื้อมาเนาะแม่ค้าก็บอกว่าเขียวใหญ่ เขียวใหญ่เขียวหัวช้างอะไรนี่แหละค่ะเราก็ไม่แน่ใจหรอก เราก็พูดตามที่เขาบอกมาค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราปลูกได้ผล ออกลูกแบบนี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้ปีที่2นะคะ น้องก็ออกลูกดกนี่ค่ะ พาชม มะละกอด้วยค่ะนี่ค่ะน้องก็ออกลูกนี่ค่ะเยอะมาก ว้าว ผลในการปลูก เราก็จะได้รับประทานในสิ่งที่เราปลูกนี่แหละค่ะ โอ้โห ทีนี้จะพาไปชม นางเอกอีกหนึ่งต้น ที่สวยงามมากๆเป็นผลแรกของต้นเลยค่ะ อาจจะเดินไกลหน่อยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ให้ชมกล้วยก่อนแล้วกันเนาะ นี่ค่ะตรงนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้านี่ค่ะ นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้าสีทองนะคะ คือต้นเขาจะเป็นสีเนี่ยเป็นสีเหลืองหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นเขาเนี่ยค่ะเขาจะเป็นสีเหลืองอะ่ะ เดี๋ยวจะรอดูผลว่า ต้นผลของเขาจะอร่อยแค่ไหน เพราะเรา ยังไม่ได้รับประทานเลยค่ะ เป็น เครือแรกเลยค่ะ โอเค นี่ไปเลย ไปกันรอบขอบสระนี่ค่ะ วันนี้พาชมผล ในการหว่านแล้วได้รับประทาน ผลผลิตของเราค่ะ นี่ค่ะแอนแอน นางเอกนี่ค่ะ ว้าว นี่ค่ะสวยมาก ใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้องใหญ่มากค่ะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดสวยค่ะนี่ My God สวยจริงค่ะนี่ โอ้โห ดูสิคะ ว้าว ดู ตั้งแต่โคนเช่นกันค่ะ นี่ค่ะน้องจะสุกค่ะโคนเช่นเดียวกันนี่ค่ะ โอ้โห ต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ น้อยๆเนี่ยค่ะ นี่ผลแรกนะคะ ดูสิคะ ดกมาก ลูกใหญ่มากค่ะ โอ้โห นี่โคนอยู่ตรงนี้นะคะ ผลอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดสวย นี่ค่ะ ลูกนี้ก็ สีเห็นไหมคะ สุดยอดมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็สวยมาก โอ้โห ลูกหนึ่งนี่ก็ประมาณสัก 3-4 ขีดนะคะ ลูกหนึ่งเนี่ย ประมาณ2 กิโล3 ลูกโล2 ลูกโลค่ะ โอ้โห สวยจริงๆค่ะ ผลงาน ที่น่าประทับใจมากๆค่ะนี่ เป็นต้นนี้เราปลูกมา ปีนี้ปีที่3เราได้ผลผลิต เนี่ยค่ะ น้องมีทั้งหมด12 ลูกค่ะ ตอนที่เขาออกดอกคือดกมาก เราก็ปล่อยธรรมชาติค่ะ เขาก็ร่วงไปของเขา อันไหนร่วงก็คือร่วงไป อันไหนเหลือก็เนี่ยค่ะ เหลือแค่เนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้อยากให้ชมอีก สุดยอดค่ะ สวยจริง นี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะ สวยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ กล้วยของเราก็หัก คาเครือเนี่ยค่ะ เพราะลมพายุมาค่ะ โอ้ย มะม่วงสวยมากเลย ว้าว สุดยอดสวยค่ะ โอ้โห พาชมแล้วก็ชมอีก โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ YouTube มือใหม่หัดทำนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จบที่ ผล มะม่วงสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ